เมษายนนั่นเองค่ะ และตอนนี้ผู้บริหารของเราก็เลือกหย่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณสมบัติเลือกโรงแรมยายานะคะ อ่าดรสมบัติค่ะ เลือกที่โรงแรมทีซิกไวค่ะ แล้วก็คุณธีรพันธ์เลือกที่ ที่ อ๋อ ค่ะเฟลิกริเวอร์แควร์รีสอร์ทค่ะมองไม่เห็นป้ายของทานโทษค่ะ โอเคค่ะ เชิญหย่อนได้เลยค่ะ หย่อนได้เลยค่ะ และจับขึ้นมาเย็นนี้นะคะ วันแรกพอที่นี่จับแจกทุกวันจับขึ้นมาเป็นชื่อผู้บริหารนี่ ค่ะ ขอไปด้วยนะคะ และต่อไปจะให้คุณฤทธิ์หย่อนตั้งหนึ่งกล่องค่ะ เลือกที่โรงแรมทีซิกไฟเช่นกันค่ะ ไปพร้อมกับดรสมบัติเลยนะคะ เอาละค่ะ ง่ายๆค่ะ ช้อปปิ้งสองร้อยได้คูปองหนึ่งใบยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้คูปองเยอะเสร็จแล้วเขียนชื่อแล้วก็มาเลือกหย่อนใส่กล่องตามโรงแรมที่คุณต้องการค่ะ เดี๋ยวเชิญผู้บริหารแล้วก็คุณฤทธิ์ด้านหน้าต่อเลยค่ะ ทางด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแจกของที่ระลึกนะคะ ให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขกผู้มีเกียรตินะคะ รวมถึงเราแฟนคลับ ลูกค้า